โดนครับ โดนครับเรียบร้อยครับ โดนครับน็อกครับ กลางกระบาลอีกแล้วครับ เป็นไงครับนะนะ สุดยอดไหมครับทางเข้าหมาย โคตรอันตรายครับ โอ้ ตายแล้วบาดเจ็บล้มตายด้วย ถอยดีกว่าครับผม ครับสวัสดีทุกท่านครับเจอกันอีกแล้วครับเซียงบอยสายล่าครับ เซียงบอยสายล่าออกหมายหายิงปลาครับ หลังจากที่ฝนตก พายุบัวลอยเข้าหลายเมื่อครับนี่ครับมาครับอุปกรณ์ ผ่าตัวสั้นเหมือนเดิมครับ ไปครับเข้าหมายครับ ไม่ได้ยิงปลามาสองสามมื้อแล้วไปครับ เจอกันที่ต้นครับ ประจำตำแหน่งเรียบร้อยครับนี่ ขึ้นปืนเรียบร้อย พื้นที่น้ำท่วมปลาใหม่ครับน่าจะมีปลาเข้ามาเล่นอยู่ ไปติดตามรับชมกันครับผม มีแดดครับวันนี้มีแดด มันมันมันไปครับ โอ้ย ตัดอย่างอยู่นี่เนาะ ไปครับย้ายหมายครับผม ขยับออกมาจากจุดเดิมนิดนึงครับเคยได้ยินเสียงเลื่อยคือเขา เพิ่นมาตัดไม้ครับ ไปลุ้นกันครับผม อีกหมายนึงครับ ริมริมนะมีช่องว่างอยู่ครับตรงนู้น ช่องว่างนิดนึงครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม นี่หมายหนึ่งครับช่องว่าง ตรงนี้ น่าจะมีตัวเข้ามาเล่นครับ ติดตามรับชมกันต่อครับผม โดนครับ โดนครับเรียบร้อยครับ เข้าจุดครับ เข้าจุดครับ กลางกระบาลครับ นี่ครับ ไซโลกว่าครับ สุดยอดครับนี่เข้ากลางกระบาลเลย น็อกครับทีเดียว สุดยอดครับมันหมานครับผม ไปครับย้ายต้นครับผม ได้หนึ่งแต้มแล้ว ปลาช่อนหนึ่งแต้มต้นเนี่ย ไปครับ ย้ายหมายครับ นกครับ กลางกระบาลอีกแล้วครับ กลางกระบาลอีกแล้วครับ นกครับแต่ลูกดอกติดครับ ตายเลยครับ ต้องได้ลงเอาครับ ไว้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยลงเอาครับผม ลงเอาปลา มาแล้วครับ โอ้ไซโลครับ ไซโลครับเข้ากลางกระบาลนะครับ แต้มที่สองครับปลาช่อน สุดยอดครับมันหมานครับผม มาครับผมมาชั่งน้ำหนักน้ำหนักปลากันครับผม นี่ครับเข้านี่กลางกระบาลนะครับ ตัวนี้ตัวแรกครับชั่งน้ำหนักกันครับ ตัวแรกหนักเท่าไหร่ กิโลขีดหนึ่งครับ หนึ่งกิโลหนึ่งขีด ตัวแรกครับ ตัวที่สองครับ ตัวนี้แปดขีดครับ ตัวนี้แปดขีดตัวนี้ โลหนึ่งขีดนี่ครับ ช่อนใหญ่ไซส์สวยครับสองแต้มครับวันนี้ นี่ เข้าหัวทั้งคู่ครับนี่ อันนี้คือเข้าหัว เข้าหัวทั้งสองแต้มนะครับนี่ วันนี้ก็ถือว่าหมานครับได้ปลาช่อนสองตัวครับ ออกหมายวันนี้กระหมานครับ หลังจากที่พายุบัวลอยเข้าครับ ก็ฝนตกหลายมื้อครับบ่ได้ออกหมายครับ ได้สองแต้มครับผมถือว่าหมานครับผมวันนี้ เสียงบอยสายล่าก็มีคลิป แล้วก็มีความหมานมาฝากครับผม คลิปนี้เสียงบอยสายล่าฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ